คุณเคยรู้สึกไม่ชอบตัวเองไหมครับ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยได้เรื่องเลย แน่นอนว่าการที่เราไม่ชอบตัวเอง บางครั้งมันอาจจะเป็นเพียงเพราะว่าเรานั้นไปกดดันตัวเองในด้านนู้นด้านนี้มากเกินไป แล้วแน่นอนว่าวันนี้นะผมผมก็จะเอาเก้าอย่างนะผมที่ถ้าคุณเนี่ยเลิกทำแบบเนี้ยกับตัวเอง แน่นอนว่าคุณนั้นจะชื่นชอบตัวของคุณเองอะมากขึ้น และคุณก็จะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นนะผมแน่นอนว่าหลายครั้งนะผมเรานั้นชอบไปกดดันตัวเองหลายครั้งนะผมเรานั้นชอบเปรียบเทียบเรานั้นชอบต่อว่าตัวเองมากจนเกินไป จนบางทีเราลืมไปนะผมว่าว่าเราเนี่ยก็แค่คนคนหนึ่งที่แบบอยากจะมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง อยากจะทำตามเป้าหมายของตัวเอง แต่สุดท้ายนะผมเรานั้นก็โอ้โหไปต่อว่าตัวเองสารพัดเอาเป้าหมายของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเป้าหมายของคนอื่น เอาก้าวแรกของเราเนี่ยไปเปรียบกับก้าวที่หนึ่งร้อยกับก้าวที่ หนึ่งพัน ของคนอื่น แน่นอนว่ามัน มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยหดหู่ซะเปล่าเก้าอย่างนี้ถ้าคุณนั้นหยุดทำสิ่งพวกนี้ได้ ผมรับประกันเลยว่าคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น และชีวิตของคุณเนี่ยมันจะรู้สึกง่าย มันจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะรักตัวเอง คุณจะชื่นชอบตัวตนของคุณเองมากขึ้นนะผมอย่างแรกเลยก็คือ ก็คือพยายามอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะผมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องอายุ ไม่ว่าจะเรื่องเป้าหมาย ไม่ว่าจะเรื่องความสำเร็จอะไรต่างๆ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณเพิ่งเริ่มทำอะไร คุณอย่าเอาสิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่คนอื่นเขาทำประสบความสำเร็จแล้ว มันมันไม่มีอะไรเปรียบเทียบกันได้นะผมต่อให้คนคนนั้นเขาจะอายุน้อยกว่าเรา ต่อให้คนคนนั้นเขาจะไม่ได้พยายามเท่าเรา หรือยังไงเราไม่มีทางรู้ แต่สิ่งที่เรารู้ได้แน่ๆเลยก็คือตอนนี้คุณจะทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้หรือเปล่า แน่นอนว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าคุณเนี่ยจะทำในสิ่งที่ตัวคุณเนี่ยเรียกร้องได้นานแค่ไหนและต่อเนื่องได้บ่อยขนาดไหน มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณนั้นต้องแบบโอ้โหต้องกดดันตัวเองสารพัดทุกทางเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยไปใกล้เคียงกับคนที่เขามีเป้าหมายคล้ายๆคุณ แน่นอนว่าคนหนึ่งคนอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายต่อหลายคลิปนะผมคือเต็มที่เนี่ยอาจจะมีเป้าหมายคล้ายๆกัน แต่ไม่มีทางที่เรานั้นจะเหมือนกับเป้าหมายของเขาเป๊ะๆถ้าเป้าหมายนั้นมันออกมาจากตัวคุณจริงๆทำตามสิ่งที่คุณออกแบบไปเลยครับ เรียนรู้ในแบบของคุณไปเถอะ ถึงแม้ว่ามันจะช้าบ้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยได้เรื่อง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยชื่นชอบบ้าง แต่นี่มันคือเอกลักษณ์เป้าหมายของคุณ คุณไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันจะยิ่งทำให้คุณหดหู่ซะเปล่าส่วนข้อที่สองนะผมก็คือ คุณต้องเลิกทิ้งความสุขไว้ที่อนาคตครับ หลายครั้งนะผมตัวผมเนี่ยโอ้โหไม่ไม่เคยสัมผัสกับสิ่งที่ผมนั้นทำอยู่จริงๆเลย บางครั้งนะผมผมทำตามเป้าหมาย แล้วผมก็เพิ่งจะมารู้ตัวอีกทีว่าโอ้โหตามจริงเนี่ยไอสิ่งที่เราทำตามเป้าหมายเนี่ยมันก็มีจังหวะสนุกอยู่เหมือนกัน แต่บางครั้งเนี่ยเรานั้นดันเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราควรจะสนุกกับสิ่งที่เราทำในตอนนี้ไปทิ้งไว้กับอนาคตซะหมดเลย มันก็จะประมาณว่าโอ้โหเรานั้น คาดหวังอยู่ที่เป้าหมายตลอดว่าโอ้โหเป้าหมายเนี่ยมันจะต้องให้ความสุขมันจะต้องให้ความรู้สึกดีกับเราประมาณนี้แต่คุณเชื่อไหมเมื่อเราไปถึงจุด checkpoint ตรงนั้นไปถึงเป้าหมายตรงนั้น เรานั้นกลับยิ่งไม่ได้รับความรู้สึกตามแบบที่เราต้องการและเผลอๆนะผมเรานั้นไปประสบความสำเร็จตามแบบที่เรานั้นเคยตั้งเป้าไว้ในอดีต พอเราไปถึงความสำเร็จนั้นเรากลับไม่พอใจเรากลับมาต่อว่าตัวเองมากมายอันนี้มันก็เป็นเพียงเพราะว่าเราเนี่ย ไม่เคยชื่นชอบ ในช่วงขณะนี้เลยนะผมพยายามอย่าไปทิ้งความสุขไว้ที่อนาคตครับ เพราะว่าความสุข มันอยู่กับเราตรงนี้แล้ว ความรู้สึกดีๆที่คุณอยากได้มันอยู่ในสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจทำทั้งนั้นครับแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกคำต่อว่าตัวเอง หรือว่าคุณนั้น จะหากระบวนการที่ทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็สนุกไปกับมันมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ส่วนข้อที่สามนะผมก็คือพยายามอย่าดูถูกปัจจุบันผมคนหนึ่งนะผมที่บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยชื่นชอบในช่วงเวลาตอนนี้สักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าแน่นอนว่า บางทีการที่เรานั้นต้องบังคับตัวเองให้ชื่นชอบเวลาปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอึดอัดพอสมควรนะผมแต่เราก็ต้องทำมันไม่จำเป็นที่จะต้องเรานั้นบังคับให้ตัวเองยิ้มยิ้มตลอดมีความสุขตลอดมันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันอยู่แค่ว่าตอนนี้คุณต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้แล้วแน่นอนว่าจุดนี้เนี่ยครับที่มันทำให้ผมเนี่ยโอ้โห เติบโตแบบก้าวกระโดดและผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าผมนั้นแทบจะใช้ทุกช่วงเวลาเนี่ยคุ้มมากๆไม่ว่าช่วงเวลานี้นะผมผมนั้นจะผิดหวังขนาดไหนผมนั้นจะอึดอัดใจขนาดไหนที่แบบ ทำสิ่งนี้ได้ไม่ดีพอทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีพอแน่นอนว่ามันมีความอึดอัดอยู่แล้วครับ แต่มันอยู่ที่เรานะผมว่าเรานั้นจะยอมรับความรู้สึกนี้ได้มากขนาดไหนประเด็นมันอยู่แค่นี้นะครับมันไม่ได้อยู่แค่ว่าคุณนั้นต้องฝืนตัวเองให้มีความสุขขนาดไหน คือแบบตอนเนี้ยโอ้โหผมล้มเหลวผมผิดหวังผมเสียใจผมรู้สึกอึดอัด ถ้าผมนั้นไปโกหกตัวเองว่าเฮ้ยต้องมีความสุขเดี๋ยวนี้แน่นอนว่ามันก็จะยิ่งอึดอัดไปซะเปล่าๆแต่ทางที่ดีนะผมคุณต้องยอมรับสถานการณ์ตรงหน้าให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณรู้สึกยังไง นี่แหละครับที่มันจะทำให้คุณเนี่ย ใช้ช่วงเวลาได้คุ้มค่าและที่สำคัญ นะผมคุณนั้นจะได้เรียนรู้อะไรจากช่วงเวลาในตอนนี้มากๆส่วนข้อต่อมานะผมพยายามอย่าเลิกทำอะไรง่ายๆ นะผมเพราะว่า อะไรก็ตามนะผมที่มันมาจากกระบวนการที่เรานั้นตั้งเป้าหมายด้วยตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าบางบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเกินกว่าเราคาดคิดเสมอ บางครั้งนะผมมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าชาวบ้านครับ แต่ แต่ผมขอพูดเลยนะผมว่า ถ้ามันประสบความสำเร็จหรือถ้ามันออกดอกออกผลขึ้นมาเนี่ย คือมันโคตรคุ้มนะผมไม่ว่าตอนนี้สมมติว่าผมนั้นกำลังทำตามเป้าหมายผมขนาดไหนแล้วถ้าผมนั้นรู้สึกว่าโอ้โห แม่งไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยสองปีสามปีแล้วแม่งไม่เห็นประสบความสำเร็จสักทีอย่าดูถูกสิ่งที่คุณทำครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าคุณทำมันแล้วมันยังไม่เห็นผล คุณลองคิดแค่ว่าแล้วถ้ามันเห็นผลขึ้นมาล่ะ ถ้า สามสี่ ปีนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จและปีที่ห้าแม่งประสบความสำเร็จขึ้นมาล่ะ ตัวคุณจะเติมเต็มขนาดไหน ตัวคุณนั้นจะโคตรเป็นตัวเองขนาดไหน และที่สำคัญนะผมมันโคตรอิสระ คุณเชื่อเถอะนะครับว่าไม่ว่าตอนนี้คุณนั้นจะหดหู่กับสิ่งที่คุณทำขนาดไหน แต่ถ้าไอ้สิ่งที่ทำให้คุณหดหู่อยู่ตอนนี้ มันสามารถทำให้คุณเนี่ยเป็นอิสระ มันสามารถทำให้คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง ได้แบบตลอดกาลและตลอดไป คุณจะยอมแลกกับมันไหมครับ แต่แน่นอนว่าอันนี้มันคือจุดตัดนะผมจุดตัดที่สำคัญจริงๆ มันก็คือจุดตัดที่ว่าเรานั้นจะทำตามเป้าหมายของตัวเอง หรือว่าไปทำตามเป้าหมายของคนอื่น แล้วมันมีจุดตัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรานั้น จะเลิกทำอยู่แค่ตรงนี้ หรือว่าเรานั้น จะทำต่อไป แน่นอนว่าเลิกทำตอนนี้มันง่าย มันตัดสินใจง่ายๆเลยครับ คุณก็จะหายเหนื่อย คุณก็จะเข้าสังคมไปกับผู้คนอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าคุณทำต่อไป คุณจะยิ่งโดดเดี่ยว คุณก็จะยิ่งไม่เหลือใคร คุณก็จะต้องยิ่งตัดอะไรที่มันไม่จำเป็นไม่จำเป็นออกไปเรื่อยๆ มันหดหู่ครับ แต่ถ้าแม่งประสบความสำเร็จมา ผมรับประกันเลยว่าเมื่อไปถึงจุดๆนั้น ตัวคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยนะ ผมว่ามันโคตรอิสระจริงๆ มันจะทบต้นทบดอก ทุกอย่าง ให้กับคุณ และทบต้นทบดอกไม่พอนะผมมันจะทำให้คุณเนี่ย ไม่มีทางที่จะลืมช่วงเวลาที่คุณนั้นเคย ทำอะไรแบบนี้กับตัวเองเลย ส่วนข้อต่อมานะผมข้อที่หก พยายามอย่าเสพติดความสมบูรณ์แบบในชีวิตผมเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ perfectionist เนี่ยหรือความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันมันปั่นหัวผมเนี่ยเยอะมากๆว่าแบบโอ้โหต้องรอเวลาให้เหมาะสมก่อนต้องทำสิ่งนี้ให้มันถึงขั้นนี้ก่อนถึงจะทำสิ่งต่อไปได้ต้องมีความรู้ให้ ให้มากกว่านี้ก่อนแต่พอผมมารู้ความจริงว่าโอ้โหไอ้สิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันก็จริงส่วนหนึ่งนะผมแต่มันจะดีกว่าเสมอเมื่อเรานั้นทำแม่งไปเลย นะผมแบบไม่ต้องคิดอะไรเมื่อแบบเออทำอันนี้มันล้มเหลว เราก็แค่บอกกับตัวเองแค่ว่า เฮ้ยแล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ยังไงแค่นั้นแหละครับเมื่อคุณหาวิธีที่จะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นิดนึง นิดนึงนะผม ถ้าคุณทำอย่างนี้ไปตลอดโอ้โห ตัวคุณเนี่ยโคตรที่จะพัฒนาโคตรที่จะเรียนรู้ได้แบบก้าวกระโดดมากๆเพราะว่าความสมบูรณ์แบบมัน มันมีความสมบูรณ์แบบในตัวเองอยู่แล้วครับไม่ว่าตอนนี้คุณนั้นจะล้มเหลวไม่ว่าตอนนี้คุณนั้นจะไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณไม่รู้สึกไม่พอใจ คุณเชื่อไหมว่านั่นนะคือความสมบูรณ์แบบ มันคือความสมบูรณ์แบบในการเรียนรู้ของคุณ มันคือความสมบูรณ์แบบในการลงมือทำของคุณ ความสมบูรณ์แบบที่ผมว่านี่ก็คือมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รู้ว่าเออ คุณดีขึ้นกว่านี้ได้นะแน่นอนว่าความสมบูรณ์แบบอะไรที่มันตายตัวเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่แบบจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยโคตรที่จะน่าเบื่อคุณว่าไหมครับ เหมือนคุณนั้นเล่นเกมด่านเดิมๆเล่นซ้ำไปซ้ำมา ไม่มีด่านไหนให้เล่นต่อคุณคิดว่าการใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันสนุกไหมครับ แน่นอนว่ามันไม่สนุกเลยแต่ถ้าคุณนั้นเจอความไม่สมบูรณ์แบบเจอสิ่งอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณล้มเหลว นั่นแหละครับคือโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณนั้นจะ หาคำตอบจากมันว่าตัวคุณเนี่ย จะทำดีกว่านี้ ได้ยังไงตัวคุณนั้นจะไปด่านต่อไป ได้ยังไง ส่วนข้อต่อมานะผมข้อที่เจ็ดพยายามอย่าจมอยู่กับความผิดหวังนะผมแน่นอนว่าความผิดหวัง มันก็คือเป็นแค่ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งนะผมที่มันทำให้เรารู้ว่าเออ เราก็มนุษย์คนหนึ่งเออเราก็กำลังทำตามเป้าหมายของตัวเองคนหนึ่งมันไม่ผิดอะไรเลยครับความผิดหวัง แต่มันจะผิดเสมอนะผมเมื่อคุณนั้นมาขยายภาพความผิดหวังเนี่ยให้มันกลืนกินชีวิตคุณทั้งที่จริงเนี่ยจุดประสงค์ของของความผิดหวังเลยเนี่ยคือมันจะทดสอบคุณแค่นั้นเองครับมันจะทดสอบคุณว่าคุณนั้นพร้อมที่จะไปด่านต่อไปหรือเปล่า มันจะพิสูจน์คุณว่าคุณนั้นเห็นเป้าหมายของคุณชัดเจนหรือเปล่าเอาง่ายๆเลยผมคุณลองทดลองกับตัวเองง่ายๆครับ ตอนที่คุณนั้นรู้สึกว่าล้มเหลวตอนที่คุณนั้นรู้สึกผิดหวังคุณลองแบบพยายามรวบรวมภาพในหัวเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณให้มันโคตรชัดเจนที่สุดอันนี้ก็คือเทคนิคที่ผมใช้นะผมก็คือตอนที่ผมนั้นรู้สึกว่าโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยว่ะท้อว่ะผิดหวังว่ะ ผมนั้นจะพยายามนึกถึงตัวตนที่ผมอยากจะเป็นนะผมเมื่อตอนที่ผมนั้นประสบความสำเร็จตัวผมนั้นจะมีไลฟ์สไตล์ยังไงมีนิสัยยังไงมีความสัมพันธ์โดยรวมเป็นยังไงและผมนั้นจะแก้สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้ายังไงแน่นอนว่าเมื่อผมนั้นนึกบางสิ่งบางอย่างแบบชัดเจนที่สุดให้มันเป็นเอกลักษณ์ให้มันเป็นรูปธรรมมากที่สุด คุณเชื่อไหมครับว่า แทนที่ไอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันจะทำให้เราหดหู่แต่พอเมื่อเรานึกถึงเป้าหมายของเราชัดมากพอเรานั้นจะสามารถล้วงบทเรียนอะไรในปัญหาเหล่านี้ได้ นะผมแน่นอนว่าความผิดหวังความล้มเหลวมันก็เหมือนกันครับถ้าคุณนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะได้ชัดเจนมากพอ แน่นอนว่าความผิดหวัง มันจะไม่ใช่ความผิดหวังอีกต่อไปนะผมมันจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ย เติบโตขึ้นกลายเป็นเวอร์ชั่นที่คุณต้องการที่จะเป็นเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นส่วนข้อต่อมานะผมข้อที่แปดก็คือพยายามอย่าคิดว่าตัวเองอะล้มเหลวแน่นอนว่าบทเรียนอันนี้นะผมผมก็เอามาจากคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะผมที่เขียนหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยล้มเหลวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากนะผมที่จะทำให้เราแต่ละคนเนี่ยเจอสถานการณ์ตรงหน้าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องเรียนรู้จากตรงนี้นะตรงนี้มันไม่ใช่ความล้มเหลว แน่นอนว่ามันทำอย่างเงี้ยค่อนข้างยากแต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยชื่อมันเนี่ยมันเป็นความล้มเหลวก็จริงแต่ตามธรรมชาติของมันเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะผมมันคือสิ่งที่จะบอกเราว่าเฮ้ย เราดีขึ้นกว่านี้ได้นะ เราสามารถทำตรงเนี้ย ไม่ให้มันล้มเหลวได้ และพอคุณทำตรงเนี้ยไม่ให้มันล้มเหลวและพอคุณทำไปอีกเจอความล้มเหลวอันใหม่อีกแน่นอนว่าคุณก็สามารถอุดรอยรั่วความล้มเหลวตรงนี้ได้ และไอ้จังหวะที่คุณนั้นอุดรอยรั่วความล้มเหลวแต่ละทีแต่ละทีได้ โอ้โหคุณก็จะเข้าใกล้เป้าหมายของคุณเนี่ยแบบไม่รู้ตัวแน่นอนว่าคุณจอห์นซีแม็กเวลล์นะผมเขาก็ได้บอกไว้อย่างละเอียดนะครับว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องโกหกตัวเองว่าเรานั้นไม่ไม่ได้ล้มเหลว เราแค่บอกกับตัวเองแค่ว่าเฮ้ยไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันเป็นความล้มเหลวก็จริงชื่อมันคือความล้มเหลวแต่ถ้าเรามองตามธรรมชาติแล้วเนี่ยสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่ความล้มเหลวสำหรับเราจริงๆนะเว้ยมันคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอุดรอยรั่วอุดรอยแผลและไอ้จังหวะที่เราอุดนี่แหละครับมันจะทำให้เราเนี่ย เข้าใกล้เป้าหมายของเรามากยิ่งขึ้นมันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นโอเคข้อต่อมานะผมก็คือข้อที่เก้าก็คือพยายามอย่าคิดว่าตัวคุณเนี่ยโดดเดี่ยวนะผมแน่นอนว่าอันนี้นะผมผมก็เอามาจากในเนื้อหาหนังสือเล่มไหนเล่มหนึ่งนี่แหละผมก็บางทีผมก็ขอโทษด้วยนะผมที่ผมนั้นหาหลักฐานมาอ้างอิงให้ไม่ได้แต่ผมนั้นไปเจอมาจากในในหนังสือบางเล่มจริงๆแล้วผมก็คือเขาบอกไว้ประมาณว่าถ้าคุณนั้นคิดว่าตัวเองโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณลองนึกถึงเป้าหมายของคุณให้มันชัดเจนที่สุด แน่นอนว่าสิ่งที่มันจะอยู่คู่กับชีวิตของเราไปเนี่ยจนวันที่เราตายเนี่ยมันก็คือเป้าหมายที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองแบบไม่ใช่เป้าหมายของคนอื่นมันก็จะประมาณว่าถ้าตอนนี้คุณนั้นรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตของคุณไม่รู้จะทำอะไรชีวิตของคุณไม่รู้จะเดินทางไปในทิศทางไหนคุณต้องตามหาตัวเองครับคุณต้องสร้างเป้าหมายที่มันมาจากตัวคุณเองจริง เพราะถ้าคุณมีเป้าหมายมาแล้วคุณเห็นภาพชัดมากแล้วคุณจะอยากได้มัน และไอ้จังหวะที่คุณนั้นไปทำตามเป้าหมายของคุณเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะรู้เลยว่าคุณนั้นเปรียบเสมือนได้เพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนคนนี้นะผมมันก็เปรียบเสมือนคือเป้าหมายของคุณนั่นเอง แน่นอนว่าคุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อมัน แล้วมีหนำซ้ำนะผมถ้าเป้าหมายที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองและถ้ามันประสบความสำเร็จขึ้นมา โอ้โหมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะอยู่คู่กับคุณเนี่ย ไปตลอดแล้วคุณก็จะไม่เคยคิดเสียใจหรือเสียดายเลยที่คุณนั้นได้ทุ่มเวลาทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มพลังงานทั้งหมด ไปกับความสัมพันธ์ที่คุณนั้นมีกับเป้าหมายของคุณ แน่นอนว่าถ้าคุณโดดเดี่ยวถ้าคุณไม่รู้จะทำอะไร สร้างเป้าหมายแล้วก็นึกถึงมันให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และผมรับประกันเลยว่าเมื่อคุณนั้น เริ่มสร้างเป้าหมายสร้างโกเล็กๆให้กับตัวเองแล้วทำให้มันสำเร็จไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยคุณจะได้ความสัมพันธ์แบบใหม่นั่นก็คือเป้าหมายของคุณเองโอเคนะผมส่วนอันนี้นะผมก็คือเป็นเก้าอย่างที่ถ้าคุณนั้นเลิกทำสิ่งพวกนี้ได้คุณนั้นจะชื่นชอบชีวิตของตัวเองมากขึ้นแน่นอนว่าเก้าอย่างนี้ผมนั้นได้ไปรวบรวมมาจากหนังสือในหลายๆเล่มมากๆ แต่ผมนั้นก็หยิบมาแค่หนังสือเพียงเล่มเดียวก็คือเล่มนี้ นะผมแน่นอนว่าบางทีผมก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะผมที่ผมนั้นไปหาหนังสือมามาตามที่ผมนั้นอ้างอิงไม่ค่อยได้แต่ผมนั้นก็จำเนื้อหามันได้นะผมและผมนั้นก็พยายามเอามาแชร์ ให้พวกคุณทุกคนได้เอาไปปรับใช้กับตัวเองก็คือมัน work จริงๆนะผมก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่แบบ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอ่านหนังสือเลยนะผมอันนี้ก็คือพูดกันตามตรง แต่พอเมื่อผมนั้นได้ลองเปิดใจแบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยจริงจังกับตัวเองสักครั้งเถอะวะ ลองพัฒนาตัวเองสักครั้งหนึ่งอยากจะรู้ว่า best version ที่ดีที่สุดของตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไง พอเมื่ออ่านไปอ่านมานะผมมันก็รู้สึกกลายเป็นนิสัยไปแล้ว มันก็รู้สึกว่ากลายเป็นแบบเฮ้ยคนที่เขาพัฒนาตัวเองเนี่ยโอ้โหเขามีกรอบความคิดแบบนี้ ก็คือแบบผมส่วนใหญ่นะผมผมก็ที่ผม ที่ผมนั้นอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองเนี่ยผมนั้นก็ชอบแบบกรอบความคิดของพวกเขานะผมว่าแบบโอ้โห คนเราเนี่ยทำไมคิดได้ไม่เหมือนกันขนาดนี้ คนเราเนี่ยทำไมแก้สถานการณ์ตรงหน้ามีกรอบความคิดที่แก้ปัญหาแต่ละอย่างแตกต่างกันขนาดนี้ แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นติดตามผมไว้ คุณนั้นจะไม่พลาด เนื้อหาที่ผมนั้นจะเอามาแชร์แบบนี้ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ คุณจะไม่มีทางพลาดเลย แล้วแน่นอนว่าเก้าอย่างนี้ก็คือเป็นเก้าอย่างที่ผมนั้นก็พยายามเอามาแชร์ให้ได้มากที่สุดว่าเออสิ่งที่ มันบั่นทอนตัวตนของเราเนี่ยสิ่งที่มันทำให้เรานั้นเกลียดตัวเองเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยผมก็คือเรานั้นทำเก้าอย่างนี้ในชีวิตของเราเอง แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยหดหู่กับตัวเอง แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยต่อว่าตัวเองเก้าอย่างนี้นะผมคุณต้องเลิกทำมันถ้าคุณนั้นอยากจะค้นพบอิสรภาพในตัวตนของคุณจริงๆโอเคนะผมส่วนใครก็ตามนะผมที่ฟังมาถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณจริงๆโอเคนะผมส่วนวันนี้นะผมผมต้องขอตัวก่อนขอบคุณที่ติดตามและผมขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันขอบคุณจริงๆครับ